อุ้ย สวัสดีค่ะพี่น้อง อันนี้บ้านทานตะวันนะคะ มีการจับปลา โอ้ คนก็เยอะอยู่นะคะเนี่ย โอ้คนนั้นได้ปลาตัวใหญ่เนี่ยนะ คนเยอะมากเลยพี่น้อง
ถ่ายถ่ายปลานะอย่าถ่ายคน
ว้าได้ปลาตัวใหญ่
อายกขึ้นสิ
แล้วก็กลัวทำไมอ่ะ
เต็กเต็กเต็กโปะเฮ้ย
อุ
ทำแต่ถ่าย้มันตะกะโปกเด้อ
ยเนี่ย ซื้อเขาเหรอ
เออ
ฮะ ใครใคร
บังบังแข่งគ្នាក្នុងវត្តស្រុកយើង
ไหนมีใครได้ตัวใหญ่ไหมเนี่ย
หมดแล้วไอ้นี่เอ้ย หมดแล้ว ปลานี้มันไม่ค่อยมุดโคลนเนาะไม่เหมือนปลาชนปลาดุกเนาะ
วัว
ลงไปไป ไอ้สวะเจียน่ะเนี่ย
นะโอ้บาดที่ให้นู
อืม
โอ้ ได้ปลาตัวใหญ่พี่น้อง
นี่บ้านประตูผมนะ
ใครได้ปลาตัวใหญ่โชว์โชว์หน่อย
บ้านตวง ตาบ้านตวง
โอ้
เออเอออย่าเธออย่าเธอจับยกหน่อยถ่ายคลิปอยู่
เขาเรียกปลาอะไร ได้ปลาอะไรเนี่ยตัวใหญ่เทะ
ปลาสวาย
เอาปลาสวายวัว ลง YouTube
ซุ่มบ้างสิให้มันอยู่ใกล้ๆอ่ะ
อุ้ยดูตา
จะได้มองเห็นเอออู้
อุ้ย
คนทำคลิปลง YouTube ก็
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ถวาย
ตรงนี้ทำไมมันเยอะเทวะ
ตอนนั้นมันรู้สึกรักมุนไหมหนู
<laughs>
รู้สึกรักรู้สึกบ้าอู้
ไม่ใช่ไม่ใช่ได้หรอบอก
ตะเพียนอู้ทมมากเลย
อู้ โชว์หน่อยตาอู้ตัวใหญ่นะเนี่ย
นี่
โอ้ได้ปลาอะไร
เคยเอเคยอ่ะ
ปลาตะเพียน
เคยอ่ะ บาโมเออนู่จำจรำตัวหองเอ
ปลาตะเพียน โอ้ได้ปลาตะเพียน
จำจำเจ้าจ จำจรำตัวมาโชว์
ใช่ปลาตะเพียนไหมเนี่ย
อืมมืออ่ะ
ស្រះមាញ់ឯង
โอ้มันมาอยู่ข้างๆเนาะ
ก็นุ่งเหยแม่น่ะ คือวิมันเนบันลบลบไหนเข้าใจอ่ะพี่ติ๊ก
พูดพูดไทยพูดไทยวู้
โน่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 
ទៅបាត់ហើយតា
ยังอยู่ในนั้นแหละ
ยังยังยัง
เน่ติดโอ้
បាត់ញែងហើយតា
นานไหม ปลามันมาอยู่
បានចាំ ហើយនេះ
ข้างๆเยอะนะเนี่ย
กีกีตองเพียวตามเจ้เอทำเคยแล้วเขาก็ส่งกอันนี้ก็
นี่บ้านทานตะวันเขา
เปลี่ยนเปลี่ยนเอาอันนี้ เวียนเอาตามเจ้
คนก็ ประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง เนี่ยสองตาได้ปลาตะเพียนเนี่ย
อืม
แล้วแม่ต้องสินายเจ้าหลัก
ต้องนั่ง
เออโฟมทางที่เจ้าทิศ
ปลาจะมาตรงสนัน
หลวงตาคนนั้นได้เยอะเหมือนกัน
ตามลูกที่บ้านซูมุ้ยเต้าเลย
จากหน้าตัวไตร เจ้า
จับจับอย่างนั้นตัว
เออเจ้าจะโนเลีย
มา โอ้ดูพ่อใหญ่นี่ได้ปลา ได้ปลาตัวบักใหญ่เลย อุ้ยตารำเจอแล้วตา โอ้ย ดูตาเลยได้แต่อะไรเยอะแยะเลย เออ คนก็ พอเยอะอยู่ แค่นี้ก่อนนะคะพี่น้อง จบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ